รู้เท่าทันภัยใกล้ตัวกับมิตรแท้ประกันภัย
ยุงเป็นพาหะนำโรคร้าย โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนจะมีการเพิ่มจำนวนของยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะโรคไข้เลือดออก ส่งผลให้มีการแพร่ระบาดและพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยในปีนี้คาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้มากกว่า สองร้อย ราย สูงสุดในรอบ ห้า ปี โรคไข้เลือดออกพบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ เป็นโรคที่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่องในโรงพยาบาล ซึ่งหากไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงที อาจเกิดภาวะแทรกซ้อน จนทำให้เสียชีวิต โดยเฉพาะในเด็กเล็กและผู้สูงวัย ดังนั้นควรเรียนรู้สังเกตอาการเบื้องต้นของโรคไข้เลือดออก เพื่อแยกแยะได้ว่าไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ ซึ่งมีอาการบางอย่างคล้ายกัน นั่นก็คือมีไข้สูง ปวดศีรษะอย่างรุนแรง ปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อ แต่อาการที่แตกต่างและเป็นลักษณะเด่นก็คือ ผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกมักมีผื่นแดงตามร่างกาย นอกจากนี้บางคนอาจมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลียอย่างมาก หรือมีอาการช็อก ซึ่งควรรีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ เพราะสัญญาณเหล่านี้อาจบ่งบอกถึงภาวะแทรกซ้อนที่ต้องรับการรักษาอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิต สำหรับการป้องกันโรคไข้เลือดออกทำได้โดย ป้องกันไม่ให้ยุงกัด และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งมักวางไข่ในแหล่งน้ำขัง เช่น น้ำที่ขังในภาชนะในบ้านหรือรอบๆบ้าน ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยง ลดการเกิดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และเพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก ด้วยความห่วงใย มิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้ จริงใจ เปิดเผย